สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปที่เรานั่งเรือไปเกาะ Velidhoo นะคะ ซึ่งเกาะนี้ก็อยู่ห่างจากรีสอร์ทของเราโดยการนั่งเรือนะคะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นสปีดโบ๊ทประมาณ สิบ นาทีค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำธุระที่เกาะนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมรอบๆเกาะพร้อมๆกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณโรงพยาบาลนะคะ ด้านหน้าโรงพยาบาลของเขาค่ะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีโรงพยาบาลเล็กๆนะคะ อยู่ในเกาะค่ะ และนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านโดยรอบนะคะ บรรยากาศบ้านของผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณเกาะนี้ค่ะ และตรงนี้มีร้านอาหารอยู่นะคะ แต่ตอนนี้เขาไม่เปิด เขาเปิดประมาณตอนเย็นค่ะ นี่เป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆภายในหมู่บ้านนะคะ และบริเวณนี้ก็คือท่าเรือของเกาะนี้ค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ